รัฐบาลเตรียมความพร้อมในการทบทวนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งออกไปในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด และยังคงไว้ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ก็ยังมีประเด็นว่าในการชดเชยช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ต้องเป็นพืชผลราคาทางการเกษตรตกต่ำ รัฐบาลถึงจะเข้ามาแทรกแซงในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาตรงนี้แต่พี่น้องเกษตรกรชาวนามีความประสงค์และก็มีความต้องการนะคะ อยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาชดเชยช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท โดยไม่ต้องรอพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรชาวนาตกต่ำ เหมือนกับการช่วยเหลือทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เสียงสะท้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ยังส่งนะคะ ถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยสสหญิงจากทางพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็มีการค้านรัฐบาลออกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง และให้กลับไปทบทวนนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ จากท่านสสการสุดารัตน์พิทักษ์พรพัมโลจังหวัดอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย สหญิงทางพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือสสปิยนุชยินดีสุขค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมาเขตเจ็ดด้วยเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมก็อยากจะให้ทางรัฐบาลทบทวนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งด้วยเช่นกัน รายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันเลยค่ะ
เชิญคุณสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสุดารัตน์พิทักษ์พรพัลลภสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะดิฉันผู้แทนราษฎรค่ะที่ได้รับเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนอย่างมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวนาชาวไร่ค่ะวันนี้ขออนุญาตเรียนท่านประธานส่งตรงถึงทางรัฐบาลค่ะก่อนอื่นเลยค่ะต้องขอบพระคุณท่านนายกเศรษฐาทวีสินที่ตั้งแต่ได้เข้ามาเป็นนายกซึ่งงบประมาณปีนี้ก็ล่าช้างบประมาณก็ไม่มีค่ะแต่พอพี่น้องประชาชนกำลังจะเกี่ยวข้าวเดือดร้อนทางครม.ก็ได้ผลักดันงบประมาณเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทครอบครัวละไม่เกินยี่สิบไร่พี่น้องประชาชนต่างก็ดีใจค่ะที่จะได้มีเงินใช้หนี้ใช้สินท่านคะดิฉันในฐานะของตัวแทนพี่น้องประชาชนค่ะมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะพี่น้องประชาชนวันนี้ค่ะขอฝากทางรัฐบาลค่ะขอให้ท่านได้ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวในอนาคตนี้ขอให้รัฐบาลดูแลเยียวยาชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเช่นเดิมในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวที่จะถึงนี้ค่ะเพื่อได้ให้พี่น้องชาวนาได้ตั้งหลักได้ตั้งตัวได้มีเงินใช้หนี้ใช้สินเลี้ยงชีพต่อไปค่ะแล้ว
ขอเชิญคุณปิยนุชยินดีสุขครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนุชยินดีสุข ผู้แทนราษฎรจากอำเภอประทาย อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอเมืองยาง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมาเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันขอหารือกับท่านประธานนะคะ เพื่อสะท้อนปัญหา ที่ดิฉันได้รับจากพี่น้องเกษตรกรในเขตพื้นที่ มีเพียงประเด็นเดียวที่พี่น้องอยากฝากท่านประธานค่ะ ถึงท่านนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาถึงโครงการต่อเนื่องในปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ด้วยค่ะ เนื่องจากนะคะ เราเคยได้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ก็อยากได้ต่อเนื่องในปีการผลิตหน้าด้วยนะคะ เนื่องจากปัจจัยการผลิตของพวกเราไม่ได้มีเฉพาะแค่ค่าปุ๋ยค่ะ เรายังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่จำเป็นที่จะต้องลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าไถอย่างน้อยสองรอบ ค่าเมล็ดพันธุ์ค่ะ ค่าแรงงานหว่านข้าว ค่าแรงงานดำข้าว ค่าเกี่ยวข้าวอีกนะคะ ซึ่งถ้ารอบไหนนะคะ ฟ้าฝนเป็นใจก็โชคดีไปค่ะ แต่ถ้ารอบไหนฟ้าฝนไม่เป็นใจ ฝนมากน้ำก็ท่วม ฝนทิ้งช่วงน้ำก็แล้งค่ะพึ่งซึ่งนะคะพี่น้องชาวนาเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากค่ะท่านประธาน ดิฉันจึงขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาโครงการดังกล่าวนะคะ เพราะว่าพวกเราชาวนาก็เป็นกระดูกสันหลังของชาติ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะ และในวันนี้พวกเราจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ เพื่อให้การทำนาเป็นอาชีพที่ยั่งยืน เป็นที่เชิดหน้าชูตาของพี่น้องชาวไทยต่อไปขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งถึงแม้ว่าจะมีการสั่งทบทวนจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ แล้วก็ยังคงไว้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทจากรองนายกรัฐมนตรีค่ะ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ ส่วนจะออกมาในรูปแบบไหนช่วยเหลืออย่างไรก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ